เกิดอะไรขึ้นทำไมครูจูนนี่โพสต์แบบนี้ FC แห่คอมเมนต์รัวๆ บอสโน๊ตเอ็นดูเป็นเรื่องที่ดี สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกะสิมีข่าวสารมาอัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง ล่าสุดครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกได้โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวครูจูนนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ารักทั้งสองคนนะคะ รักบอสโน๊ตรักบอสบิ๊กขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ เกิดอีหยังขึ้นค่ะ เป็นหยังครูจูนนี่ถึงโพสต์แบบนี้ มื้อนี้นะคะเนาะ อุ้มมีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง
ยากมากมายเลยเรื่องเงินทองถามหน่อย
ชอบไปซื้อตอนศิลปินมาครับห้องนี้คนนี้น่ะ
ไม่ค่ะ ชีวิตฉันไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายเรื่องเงินเหมือนเธอค่ะเธอมันหน้าเงินค่ะ
ไปซื้อประมาณคนละ500,000 400,000
หยุดอย่าวุ่นวาย
เอาขึ้นมา8 โมง
เพื่อเธอ
แล้วมาโยกกันเทีย
เพื่อเธอเลย
แล้วมาโยก โอ้ย
ไม่ใช่ มาดามฟิน อันนี้ ครูจุนนี่ เป็น น้องสาวที่น่ารักของบอลโนเองเอาพูดเลย นางน่ารัก รักนางตั้งแต่วันนี้นั่งคุยกันแล้ว
ขอบคุณบอสที่เมตตาหนูค่ะ
เรื่องจริง ก็เลยไลฟ์ชื่นชมนางไม่ใช่อยากอวยอะไรนะ แต่ ครูจูนนี่เป็นสำหรับคนอายุ40เนาะ คุยแล้วรู้เรื่อง ครูจูนนี่เป็นเอาตรงนึงเป็นเด็กที่ไม่ใช่เป็นเด็กสิ เขามีวุฒิภาวะ เขามีความกังวลมีความแบบว่าห่วงหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้คุยแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยทำไมคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาเรื่องจริง ผมบอกเลยนะครับฝากครูจูนี่ด้วย ขอบคุณครูจูนี่ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของโตเกียวมิวสิกอันนี้พูดเลย ขอบคุณมากครูจูนี่อาจจะ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับโตเกียวมิวสิกนะแต่บอกเลยว่า ต่อให้ใหม่ยังไงก็ช่างคุณภาพคับแก้ว บอกเลยว่าเป็นคนที่น่ารักมากทุกคน เราทุกคนต้องสนับสนุนครูจูนี่และน้องน้ำอูนครอบครัวนี้เขาน่ารักจริงๆจากใจบอสโนตบอสดาก
อ่ะ
เป็นคนที่ชมคนถามว่าชมคนเยอะไหม ก็เยอะแต่ไม่ค่อยอวยใครเท่าไหร่
จริงค่ะ
เพราะว่าเราก็สนิทกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าเราอวยใครคนใดคนหนึ่งมันก็จะดูไม่ดีแต่สำหรับครูจูนี่คือข้อยกเว้นของบอสโนต น้องโอเคเนาะอ่ะแดกเหล้าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณบอสนะคะ
มันไม่เอ็นดู ยังบอกพี่ก่อนเลยว่าเฮ้ยทำไมฉัน รักครอบครัวนี้จังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
มาทีหลังนะแต่ทันเพื่อนนะบอลโนนี่ มาทีหลังแต่ทันเพื่อน
มาทีหลังแต่ได้ใจฉัน ได
ขอบคุณบอสนะคะ
้
ขอบคุณบอสที่เมตตาหนูกับน้องนะคะ
ไม่เอา มันยังไงอ่ะมันเป็นเรื่องของ ความถูกชะตาพี่น้อง เราเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย เราเติบโตมาในครอบครัวที่ปากกัดตีนถีบ แต่วันหนึ่งเห็นครูจูนี่เอาวันนั้นเห็นครูจูนี่เฮ้ยทำไมหน้าครูเหมือนมีความสุขเลยวะ ครูเป็นอะไรหรือเปล่าครูไม่ เชื่อไหมว่าพอครูจูนี่มาอยู่โตเกียว เวลาครูจูนี่ไลฟ์ วิดีโออ่ะคนดูอ่ะเยอะมากเยอะแบบกว่าผมอีก อันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกที่เอ็นดูครูจูนี่และน้องน้ำกวนที่พูดจริงๆน้องเบนที่น่ารักมากนะฮะเราก็ต้องสนับสนุน ไม่ใช่ว่าบอสเมตตานะบอสเมตตาทุกคนผมอะเมตตา อีดอกทอง ผมอะเมตตาทุกคนแต่ว่าครูจูนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราคุยด้วยเราสัมผัสได้ว่าเขาอ่ะเข้าใจสิ่งที่บอสอยากจะสื่อว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบคุยกับบิ๊กอันนี้พูดกับบิ๊กว่าเฮ้ยทำไมครอบครัวนี้เขาน่ารักจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรทุกคนก็น่ารักแต่สำหรับบอสก็คืออาจจะด้วยความวัยวุฒิของเราก็คือคุยแล้วรู้เรื่องไม่ได้แบบว่าทำตัวมีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นก็ไม่มีปัญหานะแต่คุณจูเนียร์จะเป็นว่า วัยไล่เลี่ยกันกับบอส อะไรอย่างนี้ เนาะ
ค่ะ
ประมาณนั้น บ่ให้กลับ คิดฮอดข่อยครับคิดฮอดเย็บปาก ข่อยสิกลับแล้วคิดฮอดข่อยหลายเย็บเบา ไม่ได้เจอนานแล้วนะ เพราะชายไม่ได้เจอนาน เอาตรงๆกับบอสที่ไม่ได้เจอกันนานนานแล้วเพราะว่าผมก็มีธุรกิจของผม
ค่ะ
อย่างพรุ่งนี้ต้องบินแล้วอะไร พี่ก็มีงานไม่ได้แต่เราก็จะไลน์คุยกัน อะไร
สู้ๆนะคะ
เนาะโอเคงั้นบ๊ายบายนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าคิดเยอะเหมือนที่บอสบอกนั่นแหละ หาเงินอย่างเดียวนะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งอยู่ในคลิปนั่นล่ะบอสโนดแล้วก็บอสบิ๊กเพิ่นก็เอ็นดูคุณครูจูนนี่ค่ะ หลังจากที่ครูจูนนี่นะคะเนาะโพสต์คลิปนี้ลง FC กับชาวเน็ตว่าจั่งใดนั้นมาฟังนำกันค่ะ เพิ่นบอกว่านางครบเครื่องมากค่ะ สวยน่ารักมารยาทงาม ร้องเพลงเพราะมาก entertain เลิศค่ะว่าซั่นค่ะ คนสกลน่ารักนิสัยดีค่ะ บอสโนดว่าซั่นค่ะ จริงๆ ทั้งครูจูนนี่กับน้องน้ำอูนน่ารักทั้งคู่เลยนะ เท่าที่ติดตามค่ายมาตลอด พี่น้องคู่นี้ดูน่ารักเข้ากับคนอื่นง่ายนิสัยดีทั้งคู่เลย ครูจูนนี่เจ้าคือเป็นสียันย่านว่าสันว่าสันค่ะพี่น้อง คนดีๆ ต้องเจอกัน เรียกว่าบุญร่วมกันมาก่อน ว่าซั่น เรียกว่ามีบุญร่วมกันมาก่อน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ครูจูนนี่น่ารัก บอสพูดจริงๆ ครับ ดูทางบ้านก็รู้สึกแบบนี้ พูดเพราะยิ้มแย้มตลอด ที่สำคัญเสียงดีมาก ร้องรำสุดยอดครับ โอกาสมาถึงแล้ว ต่อไปนี้มีแต่ปังๆ สร้างผลงานคุณภาพออกมาเยอะๆ นะ รักครูจูนนี่ บอสโน๊ตพูดแบบจริงใจ ว่าซั่นค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ครูจูนนี่เก่งทุกอย่าง ขึ้นเวทีแล้วสว่างไปหมด ทั้งโตเกียวมิวสิกชอบมาก เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ใช่เลย ครูจูนนี่กับน้องน้ำอูนสุดยอดมากๆ บอสโน๊ตน่ารัก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บอสโน๊ตนักออเซาะฉวยโอกาส รวยๆ ปังๆ เฮงรวยที่สุดทุกคนนะคะ ครูน่ารักจ้า ใครๆ ก็รัก รักบอสทั้งสองคนเลย นางน่ารักพูดเพราะเสียงดี เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เรายังรักครูจูนนี่เลยค่ะ ทั้งๆ ที่ไม่รู้จักกันค่ะ รักครูจูนนี่ น้องน้ำอูนนะคะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ชาวเน็ตแล้วก็ FC เพิ่นบอกว่าขนาดบ่ฮู้จักครูจูนนี่มาก่อน แต่ได้มาเบิ่งมาได้สัมผัสแล้ว ก็เกิดรักแล้วก็เอ็นดูครูจูนนี่และน้องน้ำอูนค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าครูจูนนี่สวยน่ารักเสียงดีมากค่ะ เพิ่นว่าเนาะ รักน้องจูนนี่อยู่แล้ว รักบอสด้วยค่ะ ที่สุดจบด้วยแดกเหล้าพะนะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> FC เพิ่นก็เข้ามาแซวเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ข่าวสารมาอัปเดตสู่ฟังว่ามื้อคืนนี้เพิ่นไปงานวันเกิดโกกิ เพิ่นก็มีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้รับชมรับฟังกันนะคะ ฝากพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลนำแน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปมาจนจบนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ